มังกรไฟตอนที่28เอมมี่ร้องไห้อย่างหนักหลังจากที่เข้าห้องมาไม่ยอมให้ใครเห็นน้ำตาเขาอีก เขาพยายามจะเข้มแข็งแล้วแต่คราวนี้มันเกินไปจริงๆถ้าเป็นคนอื่นว่าเขาจะไม่แคร์เลยสักนิดแต่นี่เป็นคนที่ชอบและแคร์มากแคร์เขามากรักมากมันก็ต้องเสียใจ เขาคงไม่ไปหาอีกแล้วคงไม่มีหน้ากลับไปหามนัสอีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นคงจะเป็นแฟนของมนัสจริงๆอย่างที่เธอคนนั้นอยากให้เขาเข้าใจ มันก็สมควรแล้วแหละถ้าเป็นแฟนกันจริงๆเธอจะเข้าใจผิดและมาตบตนเอง การทำร้ายแฟนของเขาเขาคงจะโกรธ เขาเองก็ไม่ผิดเหมือนกันขอโทษนะพี่มนัส เอมมี่เองแหละที่แสหาเรื่อง เข้าไปยุ่งกับพี่เองพี่ไม่ผิดซะหน่อย เอมมี่พูดพึมพำล้อมหงร้องไห้ แล้วมันก็เก็บไม่ไหวต้องโทรไปเล่าเรื่องนี้ให้กับไฟฟัง ไฟถึงกับลุกนั่งตอนนี้ไม่ว่าเพื่อนจะโทรมาตอนไหน เขาก็จะรับสายตลอด จริงเหรอ แล้วตอนนี้แกอยู่ไหน อยู่ที่บ้าน ให้ฉันไปหาไหม ไม่ต้องหรอก ตอนเช้าแกค่อยมาก็ได้ ฉันจะรีบไปแต่เช้าเลยแกอย่าคิดมากนะยังไงแกก็มีฉันเข้าใจไหมเอมมี่ แกเคยเข้มแข็งแกต้องผ่านมันไปให้ได้สิ รู้แล้วรู้แล้วไอ้ไฟแต่มันเจ็บจริงๆนะเว้ยคราวนี้มันเจ็บมาก ฉันเข้าใจ อะไรกันไฟ ไฟวางสายจากเอมมี่และหันมากอดมังกร เอมมี่อกหักนะครับ ใจแก้วก็อกหัก เอมมี่ก็อกหัก แล้วเราจะร้องไห้ทำไม ก็ไฟสงสารเพื่อนนี่ นายจะไปเข้าใจอะไรเล่า โอ้โอไม่ต้องร้องไม่ได้อกหักกับเขาซะหน่อยจะร้องไห้ทำไม มันก็จริงอ่ะแต่สงสารเพื่อนนี่ ถ้าอย่างนั้นให้ปลอบใจไหม ปลอบใจยังไงอ่ะก็อย่างนี้ไงก้อนจูบปากของไฟทำให้ไฟเนี่ยถึงกับทุบอกเขาเบาๆ อะไรเนี่ยฉวยโอกาสชัดๆ เอ๊ ก็เป็นการปลอบใจไง ร้องไห้ยังกับอกหักซะเอง สัญญาเลยว่าจะไม่ทำให้ไฟอกหักแน่ เฮ้ย รักไฟจะตายอยู่แล้ว แหม มันใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แล้วไงเรา พรุ่งนี้จะขอไปหาเพื่อนได้ไหม ได้ เขาขอไปคนเดียวนะ อีกแล้ว คราวนั้นไปงานมั่นเพื่อนก็ไม่ให้ไป เฮ้ยทำไมนะ นั้นหนันฉันก็เคยเห็นแล้วก็รู้จัก เอมมี่ก็เหมือนกัน ทำไมถึงไม่ให้ไป ก็คราวนี้ เอมมี่อ่ะ อกหัก ถ้านายไป เอมมี่คงจะอายอ่ะ เอาไว้นายไปรับฉันแล้วกัน เดี๋ยวถ้าให้ไปรับแล้วจะโทรมาหา อีกแล้ว ทำไมไม่ได้หรอ ก็ขอพื้นที่ส่วนตัวบ้างอ่ะ ก็ได้ แล้วจะให้ไปรับที่ไหน บ้านเอมมี่อ่ะ เอาไว้ถึงเวลาแล้วจะบอกแล้วกันว่าบ้านเอมมี่อยู่ที่ไหน ลึกลับจริงนะ ความลับเยอะ ไม่ได้เยอะซะหน่อย ไปไหนมาไหนก็บอก แต่ว่าบอกก่อน เดี๋ยวนายไปแล้วก็เอมมี่จะอายอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ที่นั่นน่ะ ไม่มีผู้ชาย เฮ้ย แล้วพ่อเอมมี่ไม่ใช่ผู้ชายหรือไง จริงด้วย อีกอย่างนึงอ่ะ นานๆก็ไป น้ำโมก็ไป นะนะนะ ก็ได้อนุญาต ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณหรอก ขอรอบนึง ฮะ อะไรรอบนึง ก็มันอยากเกิด มีอะไรกับแฟนนี่ โห เสียตัวใช่ไหมเนี่ย แหม แค่คืนละครั้งจะเป็นอะไรไป เอาไว้ถ้าเราแต่งงานกันแล้วอ่ะ มากกว่านั้นก็ทำให้ได้ ใครขอก็เนี่ย ไม่ได้ขอซะหน่อย แล้วสรุปแล้วจะให้ไหม ถ้าไม่ให้เป็นอันว่าข้อทุกอย่างยกเลิก โอ้โห นายเห็นแก่ตัวชะมัดเลย เอาเป็นว่าขอผัดไปก่อนได้ไหม คืนนี้แค่นอนกอดกัน เฮ้ย มารูปนี้อีกแล้ว นะนะมังกร เนี่ยมันดึกมากแล้วอ่ะ นายต้องไปทำงานแต่เช้า ส่วนฉันน่ะ เพื่อนกำลังเศร้า ไม่มีใจที่จะทำอะไรแบบนั้นหรอก เฮ้ย จะช่วยให้มีไม่ได้เหรอ ไม่ นะ อ้อนอย่างนี้ ก็ต้องยอมใช่ไหมล่ะ ก็ใช่อ่ะ ขอบใจนะมังกร ไฟจุ๊บแก้มมังกรเบาๆเป็นการขอบคุณ มังกรก็ได้แค่กอดน้องไป ในเวลานอนเท่านั้นคืนนี้ทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ รู้แหละว่าน้องเศร้า ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ร้องไห้อย่างนี้ นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นน้องร้องไห้ มังกรมาที่สำนักงานโดยไร้ผู้ติดตาม เฮ้ย มังกร นี่ทำไมแกมาคนเดียวเนี่ย แปลกนะเนี่ย น้องมีธุระ แล้วก็เอารถฉันไปใช้ โห รถที่แสนหวงตอนนี้ให้คุณแฟนใช้ แกอย่าแซวได้ไหมไอ้พนา เอาไว้แกมีแฟนแกจะรู้ ไอ้น็อต เดี๋ยวแกไปธุระก่อนฉันหน่อยนะ ทำตัวให้ว่างไว้ เฮ้ย แล้วทำไมต้องเป็นฉันวะ ก็แกนิ่งที่สุดแล้ว เอาคนอื่นไปคงรำคาญน่าดู เอาไอ้บุ้งไปดิ ไอ้บุ้งก็ได้นี่หว่า น็อตพูดเหมือนไม่อยากไป เฮ้ย ครั้งเดียวนะเพื่อน พอดีมีเพื่อนๆของน้องไฟไปกันหลายคน เผื่อต้องไปส่งที่บ้านด้วย ฮะ เพื่อนของน้องไฟ เออ แกห้ามขัดนะเว้ย เตรียมตัวไว้ให้ดี บุ้ง แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ไอโอมมันยังไม่มาใช่ไหม เออ เฮ้ย ฉันก็ยังว่างนะ ให้ฉันไปแทนก็ได้มั้ง พนาเอ่ยขึ้นยิ้มยิ้ม ไม่ได้ แกต้องไปพบไลลา พี่สาวฉัน ฮะ เรื่องอะไรเนี่ย ปวดหัวชิบ พี่สาวแกในเรื่องมากชะมัดเลย ก็เรื่องเหมือนเดิมมาแหละ อะไรนะ นี่พี่สาวแกจะให้ฉันไป เออ ถ้าเสร็จงานแกก็รีบไปได้เลย อย่าให้พี่ไลลารอนาน เข้าใจไหม รู้แล้ว พนารู้สึกเซ็งๆ ทุกครั้งที่เขาไปคลินิกของไลลา ก็ช่วยกันนักข่าวและดูแลไลลา ดูเหมือนว่าคลินิกจะมีงาน เฮ้ย คงมีเซเลบดาราหลายๆคนแน่ เขาว่าเบื่อชะมัดเลย คนเยอะๆ แต่ก็ต้องไป เหลือบมองบุ้งที่อมยิ้ม เฮ้ย นั่นก็ต้องจะเยาะเย้ยเขาอย่างเดียว ส่วนทางด้านไฟนานานนโม มาหาเอมมี่เคาะประตูห้องพอเห็นสภาพของเอมมี่ก็ถึงกับร้องเหวอ ดูไม่ได้เลย หน้าตาซีดเซียวไปหมด และตาก็บวมๆ คงจะร้องไห้ทั้งคืน สภาพแกแย่มากเลยเอมมี่ เหรอ ฉันเสียใจนี่ว่า เอมมี่โผล่เข้ากอดนานๆ หลังจากที่เขาพูดจบ บอกได้ว่าในที่นี้คงไม่มีใครมีความสุขเท่านานๆที่เพิ่งมั่น ไฟที่เพิ่งมีแฟน ส่วนน้ำโมก็ยังไม่สมหวังเรื่องความรัก ส่วนใจแก้วไม่ต้องพูดถึงรายนั้นก็อกหักเหมือนกัน หายเงียบไปเลย เพื่อนๆติดต่อไม่ได้เลยสักคน แกใจเย็นๆนะ เอมมี่ พี่เขาคงจะเข้าใจผิด ไหนแกลองเล่ามาให้ละเอียดสิ เอมมี่เล่าอย่างละเอียด เอมมี่ไม่ผิดก็จริง เฮ้ย แกไม่ผิดซะหน่อย เดี๋ยวพี่มานัดก็เข้าใจเองแหละ น่านะ แกคิดอย่างนั้นเหรอ พี่เขาคงไม่โกรธฉันใช่ไหม ไม่หรอกน่า แกไม่ผิดนี่หว่า ฉันมาแล้ว ใจแก้วเปิดประตูพรวดพราดเข้ามา เฮ้ย ใจแก้ว ใจแก้วโผเข้ากอดเอมมี่ ใครทำแก ฉันจะไปเอาคืน นึกว่าแกจะไม่อ่านข้อความฉันซะแล้ว เฮ้ย ปิดเงียบ ไม่รับรู้ข่าวสารโลกภายนอกเลยหรือไงใจแก้ว นโมเอ่ยขึ้น คิดว่าเพื่อนสาวจะไม่มา เออ ฉันมาอยู่แล้วล่ะ แกไม่ต้องเศร้าไป อกหักมันเรื่องเล็กนุ้ย ฉันก็อกหักมาแล้ว ฉันยังทนได้เลย ใจแก้วพูดพร้อมกับกอดคอกันร้องไห้ เอานี่มันคูณสองเข้าไปใหญ่ ใจแก้วปาดน้ำตาให้เพื่อน เอมมี่ก็ปาดคืนให้กับใจแก้วเหมือนกัน ไฟและนโมนานๆถึงกับร้องเฮ้อ เอาละเอาละร้องกันซะให้พอ ต่อไปจะไม่ต้องร้องเพื่อผู้ชายคนนั้นอีก ฉันก็พยายามอยู่ แต่ฉันน่ะตัดใจได้แล้ว จริงเหรอใจแก้ว จริงสิไฟ ส่วนฉันน่ะไม่ได้เลย เอมมี่พูดแล้วก็ก้มหน้า ความรู้สึกของเพื่อนๆทั้ง5คนนั้นผูกพันกันมาก คนหนึ่งเจ็บ อีกคนก็พลอยทุกข์ใจไปด้วย ว่ายังไงกัน ไปทานอาหารกันได้แล้วนะ แม่ทำไว้แล้ว แม่มีธุระ ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่ง อยู่กันได้นะเด็กๆ อ๋อ ครับคุณแม่ อยู่ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ไฟพูดพร้อมกับยิ้ม ก่อนที่จะเดินไปส่งเธอที่ชั้นล่าง พ่อกับแม่ของเอมมี่รู้ว่าลูกอกหัก เป็นเรื่องธรรมดา เอมมี่อกหักบ่อย แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะมาปลอบใจกันหลายคน น่าจะอกหัก แบบว่ารักเขามากมาย พ่อกับแม่จะไปธุระแป๊บเดียวนะไฟ ฝากดูแลเพื่อนที่มาแล้วก็เอมมี่ด้วยนะ แม่ไปไม่นานหรอก กับข้าวกับปลาก็อยู่ในครัว แม่ทำไว้แล้ว ครับแม่ จากนั้นเขาก็รับสายของมังกรจะให้ไปรับหรือยัง โอ้โห นี่มายังไม่ถึงครึ่งวันเลยนะ ยังไม่กลับหรอก จะกลับค่ำๆนั่นแหละ แล้วจะโทรบอกอีกทีนึง ฉันขอโทษนะ นายอย่าโทรมาอีกได้ไหม ฮะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะไฟ ก็เอมมี่กำลังไม่สบายใจ นายโทรมาบ่อยๆอย่างนี้ ฉันกลัวเอมมี่จะคิดมากอ่ะ ก็ได้ก็ได้ ยอมแค่ครั้งนี้นะ ขอบคุณครับ ฝ่ายยิ้มแล้วก็ส่งจูบผ่านโทรศัพท์ มังกรอมยิ้มเล็กน้อย ที่นึกเคืองๆเมื่อครู่ก็หายเป็นปลิดทิ้ง ส่วนนั้นๆโทรศัพท์ก็สั่นไม่หยุดจนกระทั่งเขาต้องออกมารับข้างนอก เขาแอบมาจากโรงพยาบาลโดยที่ไม่ได้บอกผู้ผาเลยสักนิด อยู่ไหน ถ้าไม่กลับมา ฉันจะไปแบกกลับมาเอง โอ้โห แบกเลยเหรอ นายจะบ้าหรือไง ฉันขอนะ นะผู้ผา ไม่ต้องมาทำเสียงอ้อนเลย ฉันจะไปตามเดี๋ยวนี้ บอกมาว่าอยู่ไหน เพื่อนฉันอกหักอ่ะ แล้วมันไม่สบายใจมากๆอ่ะ เป็นเพื่อนรักของฉัน ผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็ไม่เชิงอ่ะ ก็กึ่งหญิงกึ่งชาย เดี๋ยวฉันส่งรูปไปให้ดูนะ จากนั้นเขาก็ส่งรูปของเอมมี่ไปให้ดู ทำให้ผู้พารู้สึกโล่งใจ แล้วจะให้ไปรับไหม ถ้าไม่ให้ไปรับนายคงไม่ยอมใช่ไหมล่ะ ก็ได้ นายก็ทำธุระของนายให้เสร็จ คืนนี้ฉันจะไปนอนกับนาย แล้วนายออกมาจากโรงพยาบาลทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าตัวยุ่งหายไปไง ไหนๆออกมาแล้ว ไม่ได้ไปหา ก็จะแวะไปทำงาน กลับไปที่โรงพยาบาลเถอะนะ แล้วฉันจะให้นายมารับ แล้วจะไปเฝ้านายที่โรงพยาบาล ก็เมื่อกี้บอกว่าจะไปที่บ้านฉันไม่ใช่หรอ นายยังไม่หายดีเลยจะกลับบ้านได้ยังไง เอาตามนี้แล้วกัน แล้วฉันจะบอกทีหลัง ผู้ผ่าวางสายไปแล้ว เขาเดินกลับมาที่ห้อง ส่วนทางด้านน็อตก็นำกระสับกระส่าย นี่มันค่อนข้างที่จะบ่าย ใกล้จะเย็นแล้ว มังกรยังไม่ออกมาสักที ไหนว่าให้เขาเตรียมตัว เขาเตรียมตัวตั้งแต่เที่ยงแล้ว คิดว่ามังกรจะไปรับไฟ นี่เขาทำไมต้องตื่นเต้นด้วย เมื่อรู้ว่าไฟอยู่กับเพื่อนๆ แล้วจะได้เจอตัวยุ่งของเขา เฮ้ย ไม่ใช่ตัวยุ่งของเขาซะหน่อย จนกระทั่งทนไม่ได้ ไปเคาะประตู มีอะไรไว้น็อต นี่แกจะไปตอนไหนเนี่ย ทำไมแกไม่บอกฉัน ยังไม่รู้เลย ไฟยังไม่โทรมา ฮะ ไฟบอกว่าอยู่กับเพื่อน เดี๋ยวให้ไปรับแล้วจะโทรมา แกอย่าเพิ่งกลับนะเว้ย ไม่รู้ว่าน้องจะโทรมาตอนไหน แล้วนี่แกให้ฉันเคลียร์งาน ไม่ให้ออกไปข้างนอก เพื่อรอน้องเขาเนี่ยนะ ทำไมวะ ช่วยหน่อยไม่ได้หรือไง แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวน่ะ ที่ฉันจะขอร้องแกเนี่ย เฮ้ย ก็ฉันไม่มีรถดีหว่า คนอื่นก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม ก็ได้วะ นี่เห็นแต่ความเป็นเพื่อนนะเว้ย ขอบคุณมากเลย คุณเพื่อน น็อตเองรู้สึกหงุดหงิด เขากลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง รอด้วยหัวใจกระวนกระวาย จนกระทั่งมังกรเปิดประตูออกมา เฮ้ย จะไปกันแล้วเหรอวะ เขารีบคว้าเสื้อคว้ากุญแจทันที เปล่า ฉันออกมาหากาแฟดื่ม แกนี่มันยังไง มังกรพูดแล้วก็ส่ายหน้า ฉันเปล่าซะหน่อย แกส่ายหน้าทำไมวะ แกนี่ ใจร้อนจริงเว้ย มังกรน่ะแฟนฉัน ฉันยังไม่ใจร้อนขนาดนี้เลย ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเว้ย ฉันเข้าใจ แกคงอยากไปดื่มใช่ไหมล่ะ ขอโทษทีนะเพื่อน วันนี้ฉันขอ1 วัน ไม่เป็นไร ฉันรอได้ จนในที่สุดไฟก็โทรมาให้เขาไปรับ น็อตเองก็ทำท่าขึมๆเมื่อเห็นมังกรออกมาทำเป็นไม่สนใจจนมังกรต้องมาเคาะโต๊ะ เฮ้ยไปได้แล้ว ฮะไปได้แล้วเหรอนี่เพิ่งจะ3 ทุ่มเอง เฮ้ย นี่แก โมโหฉันหรือเปล่าวะโกรธใช่ไหมเนี่ย เปล่าไปก็ไปสิวะ จริงๆแล้วเขาดีใจด้วยซ้ำไปแต่กลัวว่าเพื่อนจะจับสังเกต และสงสัยขึ้นมา เขาขับรถไปเรื่อยๆตามที่มังกรบอก จากนั้นก็รอมังกรที่รถแกลงไปเถอะเดี๋ยวฉันจะรอบนรถเนี่ยแหละ ฉันไปแป๊บเดียวไม่นาน ไฟออกมารับมังกรที่หน้าบ้าน มาไวจัง ก็ไวอยู่แล้วแหละรอตั้งนานเนี่ยจะกลับได้หรือยัง รอแป๊บนึงนะ ยังไม่พร้อมเลยอะยังไม่กลับว่างั้น เร็วๆหน่อยก็ดีนะไอ้น็อตมันมาด้วยรออยู่ที่รถอะ อ๋อ ขอโทษนะถ้างั้นอะ นายตรงนี้ก่อนนะ สวัสดีครับ พี่มังกร ใจแก้วน้ำโมรวมถึงนานๆเข้ามาทักมังกรมังกรอมยิ้มเล็กน้อยจากนั้นทุกๆคนก็ขึ้นไปอยู่ที่ห้องกันหมดเห็นเขานั่งเด๋อด่าอยู่คนเดียว จนกระทั่งน็อตเข้ามาในบ้านด้วยเพราะมังกรออกไปรับนั่นแหละคืนให้นั่งอยู่ในรถ น็อตคงจะบ่นหน้าดู จากนั้นไม่นานพนา ที่กะจะมาขอโทษเอมมี่ที่บ้าน เขามาจอดรถและยืนเก้งๆกังๆจนกระทั่ง โทรไปหาไฟพอไฟรับสายเท่านั้น พี่มนัสมา พอไฟพูดเท่านั้นแหละทำให้นโมอมยิ้มแต่ฉันไปเองพวกแกอยู่ที่นี่ ไอเอมมี่ เอมมี่อะไร พี่มนัสมาไม่จริงมันเป็นความฝันใช่ไหม แกอย่ามาลาม่าตอนนี้ได้ไหมรีบแต่งตัวให้เพื่อนเร็วๆให้มันดูดีกว่านี้หน่อยสภาพดูไม่ได้เลยจริงๆเพื่อนที่เหลือช่วยแต่งตัวให้กับเอมมี่แต่ไม่ให้แต่งให้ดูสดใส แต่ให้มันดูดีมากขึ้นกว่านี้อีก ทำให้น่าสงสารต่างหาก ส่วนน้ำโมก็วิ่งผ่านน็อตรวมถึงมังกรที่นั่งอยู่ เอาสิวิ่งไปหามนัสที่ยืนอยู่หน้าบ้านเขาไม่กล้าที่จะเข้ามา น้ำโมถือวิสาสะจับแขนของมนัส พี่มนัสน้ำโม เอมมี่ พี่จะมาขอโทษเอมมี่เอมมี่อยู่ข้างบนไม่สบายครับลงมาไม่ได้พี่มนัสขึ้นไปบนห้องเถอะครับ จะดีเหรอดีครับตามผมมาเลย น็อตเห็นว่าน้ำโมจับมือถือแขนกับผู้ชายที่ยืนอยู่หน้าบ้าน เขาเห็นว่าผู้ชายคนนี้มายืนได้พักใหญ่โทรศัพท์อยู่แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่เข้ามาสองคนเดินผ่านหน้าเขาไปโดยที่ไม่ทักทาย และเขาก็รู้ว่านโมเห็นเขาด้วยเพราะยังหันมายิ้มนี่มันอะไรกันผู้ชายคนนี้เป็นใคร หรือว่าเป็นแฟน จับมือถือแขนกันและหายขึ้นไปบนชั้นบน จากนั้นก็ไม่มีใครลงมาสักคนทำอะไรกันอยู่ จริงๆแล้วน็อตไม่รู้เลยว่าข้างบนมีใครบ้าง และมีกี่คน